CPU Intel vs AMD ใครดีกว่ากัน เพราะอะไรอธิบายมาด้วยเหตุผลสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สงคราม This vs That นะครับผม ข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลจาก AI นะครับ ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวของผมทั้งสิ้นนะครับ มาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า AI จะมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างนะครับ AI มีความเห็นดังนี้นะครับ ถ้าเป็นคำตอบแบบสั้นๆเนี่ย ถ้าเน้นเล่นเกมนะครับ Intel จะดีกว่าโดยเฉพาะ gen ใหม่ๆครับผม ส่วนถ้าเน้นทำงานหนักๆหรือคุ้มค่าเงินเนี่ย AMD ดีกว่าโดยเฉพาะพวก Ryzen 7000 ขึ้นไปนะครับ เปรียบเทียบแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ทางด้านเล่นเกมเนี่ย Intel เนี่ยจะดีกว่า FPS สูงกว่าโดยเฉพาะ i5 i7 Gen 12ถึง14 ครับ ส่วน AMD เนี่ยรองลงมาเล็กน้อยครับผม ส่วนเรื่องการทำงานแบบหลายอย่างพร้อมกันเนี่ย Intel จะดีครับผม ส่วน AMD เนี่ยอยู่ในระดับที่ดีกว่า เพราะมีหลาย core แล้วก็มีหลาย thread ครับผม ส่วนทางด้านความร้อนเนี่ย Intel เนี่ยร้อนกว่านิดหน่อยครับ ส่วน AMD เนี่ยเย็นกว่าโดยเฉพาะพวกซีรีส์ใหม่ครับผม ส่วนทางด้านเทคโนโลยีที่จะรองรับในอนาคตเนี่ยพวกเมนบอร์ดนะครับ Intel อาจจะเปลี่ยนบ่อยซ็อกเก็ตใหม่บ่อยครับผม ส่วน AMD เนี่ยอยู่ได้นานกว่าพวก AM4 AM5 รองรับหลาย gen ครับผม ส่วนทางด้านความคุ้มค่าเนี่ย Intel เนี่ยแรงแต่แพงครับ AMD เนี่ยคุ้มค่าได้แรงใกล้เคียงในราคาน้อยกว่านั่นเองครับ ส่วนทางด้านการกินไฟเนี่ย Intel กินไฟมากกว่าครับ ส่วน AMD เนี่ยจะประหยัดไฟกว่าครับ สรุปแบบง่ายมากๆเลยนะครับ คือถ้าคุณเล่นเกมเป็นหลักบวกไม่อยากยุ่งยากเนี่ยเลือก Intel ครับ แต่ถ้าคุณทำงานตัดต่อ live stream หรือว่าอยากคุ้มค่าเนี่ยให้ไป AMD ดีกว่าครับ แล้วคุณล่ะครับจะเลือกใครระหว่าง Intel หรือว่า AMD ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ